วันนี้มาซื้อผลไม้จากแผงของ คนอินเดียค่ะ อย่างกล้วยเนี่ยเขาจะขายสี่ลูกเหรียญ เมื่อกี้ต้องไปเลือกเอาจากถุงใหญ่ๆตรงนั้นค่ะ เพราะตรงนี้มีแต่ลูกเล็กๆ ก็เลยได้ลูกใหญ่ โอ้ that one the big one แล้วก็ มะม่วง มะม่วงนี่จำไม่ได้ค่ะ มะม่วง ป้ายราคาเขาไปไหนก็ไม่รู้ เมื่อก่อนยังคิด เอ๊ะ เขาจะขายได้ยังไง ที่แท้แล้วเขาขายได้นะคะ คนที่เขาเดินไปเดินมาเนี่ยเขาจะซื้อ เนี่ยก็อย่างเช่นกล้วยนะคะ สี่ลูกเหรียญ ถ้าหากไปซื้อที่ตลาดฝรั่งข้างๆอพาร์ตเมนต์ สี่ลูกนี้จะประมาณสองเหรียญ คือไม่ต่ำกว่าสองเหรียญค่ะ มะม่วง ราคาเขาไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้เป็นส้มแล้วส่วนนี้เป็นแตงโม แตงโมลูกละห้าเหรียญแต่ไม่เอาแล้วกลัวเปรี้ยวค่ะ แคนตาลูปนี่กินไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ากินแล้วเจ็บลิ้น แล้วก็มีมะเขือเทศ เขาได้ขายจริงๆนะคะ ขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนในนี้ก็เป็นตามที่เห็นนี่แหละค่ะ กระเทียมเขาจะขาย กระเทียม How much garlic
This
two dollar
two dollar, two dollar.
สองเหรียญ ช่วงนี้กระเทียมแพง อันนี้เป็นพริกค่ะ ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่าค่ะ มีเป็นแบบเป็นแบบเหลี่ยมๆด้วยนะคะพริกอันเนี้ย สตรอเบอรี่หอมหอม สตรอเบอรี่เขาขายสองแพ็คสามเหรียญค่ะ แต่ถ้าหาก ถ้าหากซื้อเดี่ยว ขายแพ็คละสองเหรียญ หมายถึงสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีแตง แตงเล็กๆ มีองุ่น แต่วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อลูกเขียวๆที่เหมือนตะขอค่ะ ไม่มี ก็เลยได้แต่กล้วยกับแคนตาลูปไป แล้ว เงินทอนเหลือมาห้าสิบเซนต์เขาก็เลยให้ ให้ ginger ให้ขิงไปค่ะ หอมแดงถุงละเหรียญ หอมเขาดีค่ะ ไม่ไม่ฝ่อเลยนะคะ เชอร์รี่ เชอร์รี่พาวละสี่เหรียญ โห เชอร์รี่แพงนะเนี่ย ตอนนั้น ตอนนั้นยังสองพาวห้าเหรียญ ตอนนี้เป็นพาวละสี่เหรียญ โห เชอร์รี่แพงจัง ส่วนแพรนั้น แพรนั้นสองลูกเหรียญค่ะ บลูเบอร์รี่เท่าไหร่ บลูเบอร์รี่สาม สามแพ็คห้าเหรียญ ถ้าเดี่ยวก็คือแพ็คละสองเหรียญค่ะ ส่วนอันนี้ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ไม่รู้ราคาค่ะ น่าจะสามแพ็ค สามแพ็คห้าเหรียญ คือขายเดี่ยวแพ็คละเหรียญ มะนาวแพงกว่าตลาดฝรั่งอีก ตลาดฝรั่งขายหกลูกสองเหรียญ แต่อันนี้ขายสี่ลูก โอ้ยังถูกกว่า ขายสี่ลูกเหรียญหนึ่งก็คือแปดลูกสองเหรียญ ตลาดฝรั่งขายหกลูกสองเหรียญนะคะ มีมะนาวเหลืองแล้วก็ซูชินี่ ซูชินี่นั้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่พาวละสี่เหรียญ แล้วก็มีพริกแดงๆ เนี่ยค่ะ ตามที่เห็นเขาได้ขายนะ อย่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ขาย What's that? What's that? Apricot.
Apricot.
อือหือ มะม่วง
One fifty.
ลูกละ one fifty ลูกละเหรียญห้าสิบ แล้วก็มีมะม่วงอันนี้อีก the same same price one fifty
Yes, yes, yes.
ส่วน grapefruit เหรียญเดียวมันเปรี้ยวไม่กินนะคะอะโวคาโด
Grapefruit.
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วค่ะอะโวคาโดลูกละเหรียญห้าสิบค่ะ ชอบกินอะโวคาโดชอบกินมาก ๆ เลย ลูกละเหรียญห้าสิบ นอกจากนั้นบนนั้นก็ยังมีผักกาดมีค่ะนี่แหละค่ะ โอ้โห กลิ่นสตรอเบอรี่หอมถึงตรงนี้เลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าตรงนี้เขาเขาต้องเสียค่าจอดไหม เพราะว่าที่นี่ไม่มีไม่มีการมาเก็บค่าหัวนะคะ แต่การที่จะมาวางขายนี่ต้องมี inspection คือต้องผ่าน inspection คือคุณสินค้าของเขานี่จะต้องจะต้องสะอาด เห็ด เห็ด เห็ดก็ เห็ดอันละสองเหรียญค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ mushroom one ถูกนะเนี่ยค่ะ แล้วสดสดเหรียญเดียว อุ๊ย เห็ดเขาถูกค่ะ เห็ดถูก อือหือ เห็ดเขาถูกนะเนี่ย นี่แหละค่ะ ถ้าเดินในนิวยอร์กซิตี้เนี่ย จะมีแผงแบบนี้ทุกจุดเยอะมากค่ะ บางจุดก็จะเป็นคนเม็กซิกันขายนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นคนอินเดีย ขายอากาศหนาว ถ้าหนาวจัดๆเขาก็ไม่ขาย เพราะว่าพวกสินค้าเขามันจะเป็นเป็นน้ำแข็ง อืม พอเข้ามาเปิดเนี่ยเลยได้กินผลไม้ราคาถูก ไม่งั้นซื้อของแพงจากร้านฝรั่งค่ะ มีกีวีด้วยนะ โอ้โฮ สตรอเบอรี่นี่กลิ่นหอม น้องเดินมา มีกีวีด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เดินไปตรงนู้นก็จะเป็นหลุม subway ค่ะ แล้วก็มีร้านอาหาร ตรงข้างๆนี้ก็เป็นร้านขายขนมค่ะ Thank you Thank you ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ